พี่อันนี้เมนูอะไรครับ
อ๋อ หมูกรอบหมูกรอบน้ำหมูกรอบครับผม
กรอบครับ น้ำกรอบครับผม อันนี้ก็เป็นพ่อไม้อีกคนนะครับไม่มีเมียนะครับ ก็ใครสนใจก็ ติดต่อทางช่องลุงเอ็กพาแซ่บได้นะครับ ปัดติดหัว
มีไฟอยู่มีไฟอยู่
ไฟแรงมากเลยครับพี่
ไฟ
คะน้าหมูกรอบนะครับคะน้าหมูกรอบ
ลุงลองชิมที่อร่อยเปล่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเชื่ออาจารย์ เชื่อฝีมืออาจารย์นะครับ
ลุงเอลสูตรนี้มานะ
เมืองนอกเมืองนาก็ไปมาหมดแล้วนะพี่สาธิตเนาะ สวัสดีครับผมขอปัดกระทะผม
ที่สถานที่ไปเมืองนอกอาจารย์เก๋ไปทุ่งนา
<laughs> พี่ขอตักทีเดียวครับ
โอเค
โอ้โหนี่ก็เมนูเข้าเรื่อยๆแล้วครับผมทำไม่ทันแล้ว <laughs> สุดยอดครับผม
นี่เลยนี่เลย แซ่บแห้งแซ่บแห้ง
อ๋อแซ่บแห้งครับผมโอ้ไม่ได้เจอนานเลยพี่
มือไวแซ่บแห้ง
ไวๆแซ่บแห้งครับผม
มือไวแซ่บแห้ง
หรือเรียกอย่างหนึ่งก็ถ้าไม่ใส่ไวๆก็อะไรนะพี่
แซ่บแห้ง
แซ่บแห้งซี่โครงซุปแห้งเนาะ
ใช่
เมืองพิษณุโลกเราครับผม สุดยอดครับดูการตักครับผม สวัสดีทีเดียวครับผมเข้ากระบวยไปเลย <laughs> อันนี้ส่วนมากจะใส่ถุงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงสถานการณ์นะพี่เนาะ
สถานการณ์โควิด
แต่ถ้าปกตินี่คนเต็มร้านใช่ไหม
ครับ
ครับผมมีสองห้องนะครับอันนี้นู่นอะข้างนู่นมีอีกห้องหนึ่งครับ พี่เฉยนี่เมนูอะไรครับ ต้มจืด ต้มจืด หมูสับกับกากขาวครับผม
เต้าหู้
อะไรนะ
นี่ครับพี่ชายนะครับ พุกเฉยวัดเขาตะมะแดงนะครับ
ใส่ผัดเลยไม่งั้นไม่ทัน
ใช่ครับต้องผัดไปนะครับเพราะว่าไม่งั้นไม่ทันนะผมรับเมนูออเดอร์เยอะนะ อันนี้เป็นการทำแบบว่าสั่ง จานต่อจานนะครับ ทันไม่ทันก็ต้องทำสองคนครับ กุ๊กใหญ่ครับช่วยกันสองคนครับผม ไอ้ขอเสียงเรียกกระทะเนี่ย บาดสิโทษพี่น้องมึงเอาเด้อ สุดยอด <laughs> นี่ครับอาจารย์เฉยวัดเขาธรรมแดงกับพี่สาธิตครับ1 2 3ฟันกระทะ สุดยอดเลยครับปรมาจารย์นะครับพิษณุโลกครับผม ใส่ละพวงเสียบ่เห็น เสร็จเรียบร้อยครับผม โอ้โหสุดยอดครับ โอ้โหดูการตักพี่น้องเอ้ย นี่ปลานึ่งมะนาวนะครับ ทับทิมนึ่งมะนาวครับผมน้ำจิ้ม3รสสุดแซ่บครับผม
ใส่9 ขีดครับผม
ไซส์9 ขีดพี่ สุดยอดครับผม ใครผ่านมาแวะเวียนมานะครับก็ลองมาชิมฝีมือของพี่สาธิตนะครับ
ที่บอกจาก
ไม่ใช่สาธิตตองนะพี่สาธิต <laughs> แล้วก็อาจารย์เฉยวัดเขาตะมะแดงนะครับ ถ้าคนพิโลกจะรู้จักดีครับผมแกงป่าปลากระพงครับ แต่ละเมนูครับผมใช้เวลาไม่เกิน3 นาทีหรือ5 นาทีครับ เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมพี่สาธิต
เรียบร้อยเรียบร้อย
ครับผม ตักลงถ้วยลงจานครับผม ขึ้นชื่อว่ากุ๊กไวฟ้าผ่าครับผมรับรองได้เลยครับผมพิษณุโลกครับ อาจารย์เฉยกับพี่สาธิตนะครับ โอ้น่ากินมากครับผม แกงป่าปลากระพงครับผม มาเด้อพี่น้องแซ่บๆแล้วกันนะผม ว่างๆก็มีโอกาสแวะเวียนมานะครับร้านไนท์นะครับอยู่ที่เต็งหนามครับผม สีสันพี่น้องเอ้ยแซ่บๆครับผม